ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะลง โอ้โห แสงวูบมากอะ แสงวูบมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะไปข้างล่างกัน เพราะว่าวันนี้มีงานปัจฉิมนะคะ ซึ่งใกล้จบแล้ว เดี๋ยวลองไปข้างล่างกัน อันนี้เรากำลังเดินลงไปข้างล่างกันแล้วนะ ก็คือตื่นเต้นมากปัจฉิม ตื่นเต้นมาก มีความรู้สึกไงกับการปัจฉิมมาฟิล์ม
ก็ ช่วยหน่อยดิ
ใส่ให้เพื่อนหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวค่อยใส่ให้ก็ได้ ครูสวยไหม
ครูในการหนูสวยไหม
หนูสวยไหม หนูสวยไหม
ครูหนูถ่าย vlog ด้วย
ครับ
หน้ามืดมากเลยอ่ะ หน้าโคตรมืดอ่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปเตรียมตัวที่ห้องพลังแผ่นดิน ห้องพลังแผ่นดินนี่ไง ห้องพลังแผ่นดินเนี่ยเอาไว้ข้างๆนี่มั้ง โอ้โห คนแน่นมาก ดูห้องอื่นกันดีกว่า ห้องอื่นก็คือแต่งเต็มมากอะ ในวันงานปัจฉิมเรานี่ก็คือเพื่อนห้อง วันนี้ธีมอะไรอะ ธีมอะไร สัตว์ประหลาด ตื่นเต้นอ่ะ ดูดิ แอบตื่นเต้น ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเพื่อเดินออกไป
เออ พอดีเลย
กูเขิน เขินอ่ะ เขินเหมือนกันนะ ฉันตื่นเต้น
พี่กูมาแล้ว
ไปทักทายซานตาคลอสกันดีกว่า ซานตาคลอส ซานตาคลอสรู้สึกยังไงบ้าง
กูไม่อยากใส่รองเท้าเลย
ซานตาคลอสคุยกับกล้องหน่อยรู้สึกไงบ้าง
ไม่คุยครับไม่คุย
ยิงเหรอ ยิงเหรอเราอะยิงเหรอ
ไปแจกทุกคนใครได้ก็ขอให้อร่อย
ขอเม็ดหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ของแจก
เอ้าก็ของแจกก็อยากได้ของแจกไง ขอเม็ดหนึ่งดิ
งกเว้ย
ซานตาคลอสขี้งกมากเลยอ่ะ คือตอนนี้ก็คือยังไม่รู้เลยว่าจะได้เดินออก
มันเยอะเกินนี่อ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีเดินออกตอนบ่ายโมงครึ่งตอนนี้เพิ่งบ่ายโมง 3 นาทีเอง
โยนขึ้นไป
ตื่นเต้นมากเลย วันนี้จะมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยไหมเนี่ย
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
ตอนนี้ก็คือในห้องก็คือชุลมุนวุ่นวายหมดเลยอะ
ใช่
ชุลมุนแบบชุลมุนมาก รู้สึกไงกับงานปัจฉิมเหรออุ้ยหัว
ดีค่ะ
รู้สึกดี ดีใจป่ะแบบว่าจบแล้ว จบไหม
จบ
จบใช่ไหม
จบพร้อมมึง มึงไม่จบกูก็ไม่จบกูไม่จบกูก็ไม่จบ
จบดิ ยังไม่ได้ออกจากห้องเลย เฮ้ยหัวยุ่งแล้ว โฟมจบไหม จบ จบ จบนะ จบพร้อมกันนะ จบแล้วค่ะ นี่ก็คือต้องนั่งรอก่อนนะคะ ยังออกไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงเวลา อ้าวทำไมกูนั่งพื้นคนเดียว บางห้องก็คือแต่งเต็มมาก ออติน ออติน จบไหม จบนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกข้างนอกแล้วทุกคน ครูวาวค่ะ ถ่ายคลิปให้หนูหน่อย เดี๋ยว ครูวาวเป็นไงคะ
เอ้าเหรอ
เอานึกว่าวิดีโอครู รู้สึกไงครูได้ห้อยแบบนี้
หนักทองมากเลยค่ะ รวยค่ะ วันนี้รวย
เอาวันนี้รวย
เป็นเลือกตั้งไหมคะ ค่ะ วันนี้รวยค่ะ
โอ้โห รวยมาก
ขี้เต็มคอเลย
ได้เดินแล้ว ตื่นเต้น ครูวันนี้หนูสวยไหม สวย สวยนะครู โอเค
ครูแล้วหนูสวยไหม พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ ครูก็ยักหน้าอย่างเดียว แต่ว่าสวยนะคะ
เดี๋ยวเราติดเขา 6/9 เราทำไมเราไม่ให้เขาก่อน ดูแต่ละคน คนเรียมองเราดิ
ก็คือกว่าจะถึงห้องเราก็อีกนานนะ เราห้องสุดท้าย เออ เธอเต้นอย่างนี้ แล้วก็กระโดดกระโดด เธอเต้นเร็ว
เร็วบูทำตาม ยกมือขึ้น หนึ่ง หนึ่ง ยก
ไม่ เธอดูเรา มือถือ เธอดูเรา เธอเต้นอย่างนี้ นินทาเหรอ นินทาเหรอ
กูบอกว่าพวกมึงอะไม่มีคนคบ
ทำไมอ่ะ
ก็ดิ ดูดิ ห้องมึงคนอื่นเขาแต่งเป็นสีๆ ใช่ป่ะ แต่มึงอะแต่งเป็นชุดนักเรียน
เอ้า ทำไมอ่ะ ก็น่ารักไง
สวัสดีค่ะ เราจบแล้วนะคะ
จบแล้วนะ จบแล้วนะ
แพนกล้องมาหาแฟน
อ้าว อ้าว นี่อ่ะ ลงนะ กูบอกเลยคลิปนี้ลงนะเว้ย ก็เดินแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ถึง
จะตึงๆ วะ หรือว่าจะตึงแล้วเร็ว ก็พอขออย่างมงกุฎอย่าหล่น เก็บก็ไม่เก็บ อันนี้หล่น
ผมยุ่งแล้วอ่ะ คือเสียงกรี๊ดโคตรเยอะเลย เสียงกรี๊ดเยอะมาก เฮ้ยกูตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะมึงกูตื่นเต้น ตื่นเต้นอีหลีอ่ะ
เพลงเราเพลงอะไรนะ
เออ
ไม่มีท่อน
ท่อนฮุกท่อนฮุกก็คือท่อนนั้น
อยู่ตรงใด
ท่อนฮุกคือท่อนนั้นแหละ เฮ้ยครูหนูตื่นเต้นอ่ะ
เราอาจจะหาว่าครูตอแหลเราดู
ครูหนูตื่นเต้นมากเลยอ่ะ โอ้โห เสียงกรี๊ดโคตรดังอ่ะ ตึงสัตว์ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ
ถ่ายคลิปอะถ่ายบรรยากาศนี่ด้วยดิ ถ่ายทางนี้มึงไม่เห็นอะไรเลยนะมึงแต่ฝั่งนู้น
สับเทียม โอ้ยกูตื่นเต้น มึงกูใจเต้นแรงมาก
เป็นไร
ตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เราต้องไปนั่งตรงนั้น
อุ้ยอย่าถ่าย อายคนว่ะ
ศรีพุทธา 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 สาม สี่ ศรีพุทธาองอาจเข้มแข็ง เราสำแดงรวมพลังน้องพี่ การเรียนเด่นกีฬาเล่นพร้อมเพรียงกันดี หวังให้มีความวัฒนาพามีชัย ขอพวกเราสามัคคีที่รักมั่น ไม่เคยหวั่นย่อท้อต่อสิ่งไหน เดินเถอะเราพากันก้าวเดินต่อไป แสงภูมิใจสถาบันเรามั่นคง เรื่องของเราชาวพระสง่าเหนือ ไม่เคยเบื่อเข้มวินัยจะสูงส่ง รับหน้าที่ทำยึดถือความซื่อตรง พาหนุส่งเจริญชัยให้พวกเรา ศรีพุทธาอยู่ในหัวใจมา พบหน้าตาน้องพี่ที่คอยเฝ้า เราเรียนดีเราเรียนดีไม่ซึมเศร้า จะดูข้าวเดินหน้าไปให้ถึงปลายทาง ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรให้พี่ๆซาบซึ้งใจ ก็มีแต่คำยินดีจากน้องๆทุกๆคนที่ฝากมาอยากให้แสดงความยินดีกับพี่ๆก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับ ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็อย่าเครียดอย่าเศร้ามีอะไรก็พยายามทำให้ชีวิต enjoy ไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้พี่ทุกคนนะครับผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆทุกๆคนเลยครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านและสวัสดีพี่น้องชาวศรีวิหารทุกคนครับ วันนี้ผมก็ มาพูด ตัวแทนเป็นตัวแทนของพี่ๆม.6นะครับ ก็ผมไปเก็บความรู้สึกมา ได้มานิดเดียวได้ประมาณนี้ โอ้ อย่าอ่านดีกว่าปล่อยมันไป โทษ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  ทำงานอยู่ครับผม ก็ต้อง เนาะ ต้องเสมอ ก็ต้อง ขอบคุณโรงเรียนนะครับที่ ให้เราได้มาเจออาจารย์ที่น่ารักคอยให้ความรู้ ประสบการณ์แล้วก็ คอยให้การบ้านนะครับถึงผมจะทำมันไม่ค่อยทันเลยครับ ผมไม่ได้ว่าเลยครับ ก็ ขอบคุณโรงเรียนครับที่ให้มาเจอทั้งเพื่อนๆที่น่ารักแล้วก็ น้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะ ไม่ได้ วิ่งเข้าโรงเรียนด้วยกันตอนเช้า ก่อนที่เราจะ ไม่ได้นั่งพูดคุยกันในแถวก่อนที่เราจะ ไม่ได้ นั่งกินข้าวด้วยกันที่โรงอาหารนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกันก่อนที่เราจะ แยกย้ายกันก็ อยากขอบคุณทุกอย่างจริงๆครับที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง พรหมลิขิตหรือว่าเรื่องบังเอิญนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ
วันหนึ่งเราก็ต้องจากกัน
เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้ง6 ปีแล้วนะเพื่อน ใช่เพื่อนนี้ก็ปีสุดท้ายของเรานะที่ได้อยู่ด้วยกัน เรารักกันเหรอเพื่อน
เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก็เคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านเรื่องร้ายต้องมีร่องรอยและเพียงใด ก่อนท้องฟ้าจะสดใส จึงต่างคน ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก็เคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านเรื่องร้ายต้องมีร่องรอยและเพียงใด ก่อนท้องฟ้าจะสดใส จึงต่างคน ได้ไหมเพียงลำพัง
หนึ่ง เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป ต่อเลยครับ
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน แม้จะไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม
ขอบคุณมากครับ
อันนี้เราก็จะไปถ่ายรูปกันแล้ว มึงแป๊บนึง จะให้อะไรหรอ จะให้อะไรหรอ
ไม่น่าคนเดียวเลยนะ
โอ้ยรักน้องที่สุดเลยอ่ะ น้องรัก
คนไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ของขวัญน่ะ
มาเร็ว มาเร็ว
ของขวัญนี่นะ ของขวัญ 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 ไม่เอา
ลูกโป่ง ลูกโป่ง
อยากได้ของขวัญ
เฮ้ย พี่ ผมให้ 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 ผมให้
ขอบคุณค่ะ
ให้จับ จับ
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ ไปแล้ว ทำไมอ่ะ อะไร มึง อันนี้จะทำอะไรอ่ะ กูจะไปรับเพื่อน ไปเลย ถ่ายรูปเฉยๆ อ๋อ ไป เราจะไปถ่าย ขอไปหน่อยค่ะ ไปมึง มึงไปรับใคร ไป ได้ดอกไม้มาสองอัน เอาไปรับเพื่อนกัน ตอนนี้เพื่อนอยู่หน้าโรงเรียน จะเข้าโรงเรียนได้ไหมเนี่ย มันจะเข้าโรงเรียนได้ไหมเนี่ย
เขาไม่ให้เข้า
แล้วทำไงอ่ะ
อ้าว เนี่ย แล้วมึงจะเดินไปไหน
ครู ของขวัญหนูล่ะ ของขวัญหนูล่ะครู ของขวัญหนูจบแล้ว ใช่
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอ โอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆ ในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มี เพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอ เพื่อรอกลับมาพบเธอ พิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอ โอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบา ในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มี เพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอ เพื่อรอกลับมาพบเธอ ให้สุด
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ จะขอทำให้ดีที่สุด
Hey, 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 oh.
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่
Yeah จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร รักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด อีกรอบ
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ
และขอทำให้ดีที่สุด ได้